สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ทำการจับลงคอนอีกหนึ่งรังนะครับ พอดีว่ามีปัญหานิดหน่อยนะครับ มีนางสองตัวนะครับ ถ้าหากว่าผึ้งงานเขากัดกันและวุ่นวายแบบนี้ ปัญหาเหล่านี้คือจะมีนางสองตัวนะครับ แต่ว่าผมก็ไล่จับนางเขาไล่หนึ่งตัวนะครับ ถ้าหากว่าเป็นตัวที่เขาเลือก เขาก็จะไม่หนีนะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวที่เขาเลือก เขาก็จะหนีไปเกาะกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะรอดูอาการสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวต่อนะครับ ถ้าหากว่าจับถูกตัวเขาก็จะไม่หนีนะครับ แต่ถ้าหากว่าจับผิดตัวแล้วก็มีการอพยพนะครับ ผมเจอแบบนี้มาสองครั้งนะครับ ปีนี้นะครับ ยังไงก็รอดูนะครับ ก็มีบางส่วนที่เหมือนกำลังจะอพยพนะครับ แต่ว่าเพื่อนของเขาก็ทยอยเข้าในรังนะครับ ถ้าหากเลือกตัวถูกก็จะโชคดีไปนะครับ แต่ถ้าเลือกตัวผิดก็มีการเหนื่อยอีกรอบนึงนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมรีวิวเป็นพักๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงแบบคอนหรือว่าจับลงคอนนะครับ เห็นไหมครับ วุ่นวายนิดนึงครับ ถ้าหากว่านางมีตัวเดียว เขาก็จะไม่วุ่นวายนะครับ เขาก็จะเกาะอยู่หน้ารังแล้วก็ค่อยๆทยอยเข้าไป แต่นี่มันเหมือนว่ามีสองฝูงนะครับ กำลังแย่งรังหรือว่ากัดกันนั่นเอง เดี๋ยวเขาก็สงบครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราเลือกตัวถูก เขาก็จะอยู่นะครับ แต่ถ้าเลือกตัวผิดเขาก็จะอพยพ เราก็จะเอาถุงไปตามจับมาหานางอีกรอบนะครับ แล้วก็เทใส่รังนะครับ ยากนะครับ สำหรับที่จะย้ายลงคอน ถ้ามือใหม่ก็หัดทำรังเล็กไปก่อนนะครับ นี่คือรังใหญ่นะครับที่ผมจับนะครับ ประชากรไม่ต่ำกว่า 30,000 นะครับ ฝูงใหญ่มากนะครับ หานางก็ลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าไม่คุ้นเคยกับนางหรือว่ายังหานางไม่เจอสักรอบก็คงหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวรอดูอาการครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ